สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนของชาวราศีพิจิก คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีพิจิกทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน เห็นบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ แล้วก็ชาวราศีพิจิกท่านใดเนี่ย ที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักหลุดออกจากกันแล้วเนาะ คุณกลายเป็นคนโสดแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงคลิปความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดท่านใดเนี่ยที่มีการเลิกลากับคนรักไป แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะจ๊ะ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้เป็นหลักต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันพิจิก ว่าช่วงในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ พิจิกในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกไม่อะไรความรักแย่ๆฉันขอตัดทิ้งแม่งเลย ไม่จำเป็นต้องอยู่ ไม่จำเป็นต้องสนใจ ฉันพอแล้วดีกว่า ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีกว่านะครับ บางท่านบางคนไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆ บางท่านบางคนไปเริ่มต้นกับการงานการเงินหรือไปสนใจเรื่องอื่นแทน ฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาคุณตัดจริงๆ ตัดทิ้งชับไปเลย มันทำให้เขาคนนั้นค่อนข้างเสียเซลล์ไปเหมือนกันนะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณตัดเขาจริงๆหรอ แล้วช่วงปัจจุบันล่ะเนาะ ช่วงปัจจุบันเออวันที่ สิบแปด กันยายนเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันเหมือนคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยกับเรื่องการงานการเงินอ่ะ หรือเหนื่อยกับเรื่องคนอื่นแล้วอะนะครับ นะ คุณก็ไม่ค่อยสนใจแล้ว แต่เขาเองอะพยายามเรียกร้องจากคุณ พยายามเรียกร้องความสนใจขอโทษที เรียกร้องความสนใจให้คุณหันมาสนใจเขาอะ พยายามทำนู่นทำนี่ ทำอะไรบางอย่างทางสื่อโซเชียลหรือ หรือในชีวิตจริง หรือพยายามเรียกร้องอะไรบางอย่างอะนะ เรียกร้องความสนใจบางอย่างเพื่อให้ให้คุณเห็นเขาอะนะครับ นะ แต่คุณทำยังไง คุณก็รู้แหละว่าเขาพยายาม เอ่อ แสดงบทบาทอะไรหลายๆอย่าง คุณก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ นะก็ทำอะไรก็ทำไป ฉันไม่ต้องสนใจ ฉันก็อยู่ตรงนี้ ฉันก็มีความสุขดีนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ เหมือนคุณเองก็ไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนคนนี้แล้วนะคุณค่อนข้างเบื่อเพราะคุณรู้สึกว่าเมื่อก่อนฉันทำให้เยอะแล้วว่าตอนนี้ ฉันก็ไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนก่อนอะเมื่อโอเคถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันทำให้เต็มที่นะแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าโอ้ฝ่ายไปแล้วหรือเปล่าตอนนี้ไม่ต้องสนใจฉันหรอกฉันไม่เอาเธอแล้วคนอย่างเธอฉันไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายแล้วจริงๆ แต่เขาล่ะเขาคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองเขาค่อนข้างเสียดายแหละเพราะแต่ก่อนนะคุณค่อนข้างมอบ อะไรหลายอย่างให้เขาเยอะจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะตัดเขาได้ง่ายๆแบบนี้นะครับเขาค่อนข้างเสียใจเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างเสียเซลล์ไปเหมือนกันว่าโดนคนโดนโดนคุณเหวี่ยงทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเขาเองก็รู้สึกยังรับไม่ค่อยได้กับสิ่งนี้เหมือนกันฉะนั้นเขาเองพยายาม ยังอยากให้คุณนะกลับมาหาเขาอยู่นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กันยายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายนเนาะโดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีพิจิกบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดู สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กันยายนก่อนเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวพิจิกช่วงนี้ชาวพิจิกก็รู้สึกว่าต้องไปจัดการเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องส่วนตัวค่อนข้างวุ่นวายมากๆเลยค่อนข้างเหนื่อยพอคุณค่อนข้างเหนื่อยคุณก็มีความเครียดฉะนั้นถ้ามีความเครียดเมื่อไหร่คุณก็รู้สึกว่า พอมีความเครียดอ่ะคุณก็เออ ไม่ค่อยอยากสนใจคนคนนี้เท่าไหร่เพราะคนคนนี้ มันมันเป็นสัญลักษณ์ของความเครียดของคุณอ่ะเข้าใจความหมายปะพยายามว่าเห็นหน้าคนนี้แล้วรู้สึกมันเครียดอ่ะแม่งคิดถึงเรื่องเก่าๆไม่ได้หงุดหงิดว่ะฉันฉันไม่สนใจฉันไม่สนใจเรื่องอื่นดีกว่าบางท่านบางคนไปสนใจเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเพื่อนฝูง หรือบางท่านบางคนไปสนใจเรื่องคนใหม่ๆนะครับมันทำให้เขาคนนี้ค่อนข้างหง่อมากๆเลยในช่วงนี้รู้สึกว่า ทำไมคุณต้องทำตัวแบบนี้ทำประชดประชันหรอนะประชดประชันเขาใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่มันเกิดจากการที่คุณมีความเครียดเรื่องอื่นเข้ามาเลยไปทำเลยทำตัวให้ทำนู่นทำนี่ให้ตัวให้มีความสุขแต่เขาตีไปความหมายว่าคุณประชดประชันเขามันทำให้คุณเขารู้สึกว่าอ๋อคุณยังมีเยื่อใยอยู่เนาะแต่จริงๆมันไม่ใช่เนาะมันเกิดจากความเครียดเรื่องอื่นมากกว่า แล้วยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ยี่สิบสี่ สามสิบ กันยายนช่วงนี้เองอ่ะเขาเองจะพยายามติดต่อมาทางทางคุณประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีพยายามมาพูดคุยเลยแหละนะแต่อีกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะพยายามกดไลค์กดแชร์โพสต์เพลงถึงส่งสติกเกอร์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเขาเองจะไม่ได้รับการตอบรับจากคุณเลยคุณเองจะไม่สนใจเรื่องอื่นซะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะคุณรู้สึกว่าไม่เอาแล้วกับคนคนนี้คาดหวังอะไรไม่ได้แล้วสมัยก่อนเคยคาดหวังนะให้ความรักมันเป็นไปได้แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้คาดหวังกับคนคนนี้แล้วคนคนนี้ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ฉันไม่เอาหรอกนะครับคุณเองก็จะไม่ค่อยสนใจเขาเขาเองก็ค่อนข้างเสียความรู้สึกเสียเซลล์เสียความมั่นใจไปเลยเหมือนกันในช่วงนี้แล้วเขาจะเงียบไปเหมือนกันนะครับก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกไปแค่นี้เนาะชาวราศีพิจิกท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า